ครับมื้อนี้ผมมาสอนวิธีการลบรูปประแจครับ พวกมิตซูครับมิตซูไททันปี 16 ลงไปได้เหมือนครับมิตซูไททันปาจิโร่พวก สปิกบากอนมิลานครับผมได้หมดครับวิธีลบประแจครับคือว่ามันถึงระยะ service ครับเปลี่ยนถ่ายมันเครื่องครับพูดง่ายๆถึงเวลาเสียเงินนะครับผมประมาณนี้ครับ แต่ว่าผมเปลี่ยนแล้วน้ำมันเครื่องครับเปลี่ยนเสร็จแล้วผมลบประแจครับเบิ้งนะครับ พี่ลบประแจเฮ้าครับผม อันนี้รถสตาร์ทเครื่องอยู่ครับตอนนี้ครับรถสตาร์ทเครื่องอยู่ครับประมาณนี้ครับดับเครื่องครับ ดับเครื่องอยู่ รูปประแจมันโซ่ นี่ครับมา รูปประแจโซ่ครับเลขไมล์อยู่26140ครับ ดับประแจครับรูปประแจมันโซ่ นะครับปิดกุญแจก่อน นี่ครับ แล้วเขากดนี่ครับกดตรงมือผมนี่ครับ กดเป็นนี่ครับตัวนี้ครับตัวนี้ เป็นคล้ายๆกดตัวกดครับให้กับรูปประแจมันกระพริบครับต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 ับ มันดับแล้วทำไม มากดแซ่ไปครับผมแล้วกดทีนึงมันขึ้นมาเคลียร์ครับเคลียร์รูปประแจ เอา นี่ครับ แล้วก็มา เคลียร์ครับแล้วก็ลบ นี่ครับผม หายแล้วครับ เรียกไม่หายแล้วครับรูปประแจครับโซ่ครับ คือการลบประแจครับผมมิตซูพวกสกุลมิตซูครับลบได้หมดครับพวกมิตซูไททันลงมา16 ปี ปี 16 ลงมาครับได้หมดครับพวกมิตซูไททันปาจิโร่ พวกแอททานครับผมได้หมดครับ ลบแล้วครับเรียบร้อยครับผม ครับสวัสดีครับผม